ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวแอป Binance ของเรานะครับ โดยนะครับให้เราเข้าไปดูที่ไอเมนูด้านซ้ายเนี่ยครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับที่ Security นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เรามีการยืนยันด้วยอีเมลและ เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เราเพิ่มเข้าไปอีกเป็น สาม ตัวนะครับ ก็คือ Google Authenticator นะครับ โดยนะครับเราจะต้องไปดาวน์โหลดนะครับ ตรงแอป Google Authenticator ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับ มาที่ Binance นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับกดเปิดนะครับ อ่านะครับ นี่เราดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราไปต่อได้เลยครับ จากนั้นนะครับให้เรา Copy นะครับ โค้ดจุดนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปที่แอป Authenticator นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มบวกตรงนี้ครับ กดที่ป้อนคีย์การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับเราตั้งชื่อบัญชีนะครับ ตรงนี้ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็น Binance นะครับ อ่า แล้วก็เลือกเป็นแบบเวลานะครับ จากนั้นกดเพิ่มได้เลยครับ อ่า แล้วก็จะเห็นว่าตรงโค้ดหกหลักเนี่ยครับ จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนไปทุก สิบ วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เรานะครับก๊อปตรงนี้ครับ ในตอนที่เราล็อกอินนะครับก๊อปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่นะครับ ภายใน สิบ วินาทีนะครับ ให้เรากลับไปที่แอป Binance อีกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับกดถัดไปครับ แล้วก็ให้เราวางคีย์เมื่อกี้ครับ ที่เราก๊อปมาจากหน้าแรกครับ หน้าหน้าเมื่อกี้ครับ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับกดต่อไปนะครับ ครับ เมื่อมาอย่างหน้านี้นะครับ จะเป็นการยืนยันการทำรายการนะครับ ก็นะครับ ให้เรานะครับกดส่งรหัสไปเลยนะครับ กดส่งรหัสนะครับ ทั้งอีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่แอป กดคัดลอกนะครับ แล้วก็มาวางนะครับ ตรงนี้ต้องรีบทำหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับ กดตกลงได้เลยครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การเปิด Google Authenticator นะครับ ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับบัญชี Binance ของคุณลูกค้าได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เพิ่มตัว Google Authenticator เข้าไปใน Binance แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ตรง Google Authenticator นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเราไม่ backup ตัวโค้ดเมื่อกี้เอาไว้ครับ หรือว่าข้อมูลที่อยู่ใน Google Authenticator เอาไว้นะครับ ต่ออนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติมือถือสูญหายหรือว่าใช้งานไม่ได้นะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะล็อกอินตัว Binance ได้นะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องยืนยันไอ้โค้ดไอ้ตัวเลขหกหลักตัวนี้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่จะใช้นะครับ ผมแนะนำว่าต้องต้อง backup อย่างน้อย สอง เครื่องนะครับ หรือว่าใครมี iPad ก็แนะนำว่าให้ backup ใส่ iPad ไปนะครับ หรือว่าใครมีมือถือ สอง เครื่องนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เรา backup นะครับ ไอตัวตัวนี้ครับ ไว้ที่ สอง เครื่องเลยนะครับ เผื่อกรณีสูญหายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูวิธี backup กันเลยครับ ให้เรานะครับกดไปที่จุด สาม จุดเนี่ยครับ จากนั้นนะครับกดส่งออกบัญชีนะครับ แล้วก็กดต่อไปครับ ครับ ก็จะให้เลือกว่าเราจะ backup ตัวไหนนะครับ ผมมี สอง ตัวนะครับ แต่ว่าผมจะ backup แค่ตัวที่ผมเพิ่งเพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ จากนั้นกดส่งออกได้เลยครับ เขาจะให้ คิว อาร์ code มานะครับ ให้เรานะครับ เอามือถืออีกเครื่องนึงนะครับ แล้วก็ใช้ Authenticator นะครับ กดเพิ่มนะครับ แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ code นะครับ ครับ เมื่อเราสแกน คิว อาร์ code แล้วก็จะเสร็จสิ้นการ backup แล้วครับผม โอเคนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้ สอง เครื่องให้เรากดยกเลิกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าคนไหนนะครับ เป็นการย้ายเครื่องนะครับ ก็ให้กดลบบัญชีในเครื่องนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผม backup ไว้สองเครื่องก็ผมจะกดยกเลิกนะครับ